สวัสดีค่ะ สวัสดีบ่ายวันพุธสดใสนะคะ วันนี้นิชามาพร้อมกับดอกกระบองเพชรสีขาวน่ารัก กว่าดอกกระบองเพชรจะออกดอกให้เราได้ชื่นชม ใช้เวลาหลายปีนะคะต้นนี้ สีขาวน่ารักค่ะ วันนี้ให้ไพ่ทารอตสำรับดวงตางดงาม คู่นี้ส่งพลังงานดีๆถึงคุณนะคะ คุณกำลังดึงดูดความโชคดีใดเข้ามาในชีวิต ให้ไพ่ทารอตสำรับนี้ ส่งพลังใจของคุณ ด้วยความผ่อนคลายเบาสบายใจ สิ่งไหนที่คุณกำลังจะดึงดูดความโชคดีเข้ามาในชีวิตของคุณคะ ความโชคดีใดที่คุณจะดึงดูดเข้ามา ให้ไพ่ทารอตส่งสิ่งดีๆ ส่งความโชคดีนี้ถึงคุณค่ะ ขอพลังงานหนึ่งใบ ความโชคดีใดคะที่คุณดึงดูดเข้ามาในชีวิต ขอหนึ่งใบ เอาเลยนะคะ ว้าว คุณกำลังจะดึงดูดความสำเร็จที่จักรวาลกำลังจะมอบให้คุณนะคะ หนึ่งไม้ Ace of Wands ความสำเร็จผลิดอกออกผล คุณจะได้ริเริ่มทำงานใหม่ ได้เริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆ ที่คุณเองเต็มใจและพร้อมที่จะทำด้วยความรักและความรู้สึกสบายใจ โลกของคุณจะเปลี่ยนไป จักรวาลส่งความสำเร็จ ดอกไม้ผลิดอกออกใบเหมือนดั่งต้นกระบองเพชรต้นนี้นะคะ ขอให้มั่นใจคุณกำลังดึงดูดความร่มรื่น ความเป็นอิสระ ความเบาสบายใจ ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนไปนะคะ คุณดึงดูดความสำเร็จ คุณดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิต แสดงความยินดีด้วยนะคะ พลังงานของคุณทำถึงความสำเร็จเป็นของคุณ คลิปนี้เป็นของคุณนะคะ ความสำเร็จที่จักรวาลกำลังจะส่งให้คุณ กำลังใจดีๆ สิ่งนี้ถึงคุณนะคะ นิชาส่งความสำเร็จ ส่งพลังรัก จากจักรวาลถึงคุณ คุณโชคดี มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะคะ สวัสดีค่ะ